เอาละครับทุกคน ผมเริ่มต้นด้วยดาบไม้อีกแล้ว ผมหยิบดาบขึ้นมา นี่ หยิบมาอย่างเท่ๆ นี่คือ map ไม่ได้ปลดล็อกดาบนะครับ นี่คือ map ที่ชื่อว่า Anime Simulator นะฮะ เขาให้ดาบมา เป็นดาบไม้ด้วย เป็นการปลดล็อกพลังของอนิเมะนะฮะ มีดาบมาให้เป็นดาบเริ่มต้น map แนวอย่างนี้เนี่ยผมพอจะนึกภาพออก เคยเล่นเมื่อนานมาแล้ว เป็นการฝึกความป้องกัน เป็นการฝึก power เป็นการฝึกพลังพลังต่างๆนะฮะ แยกกันไป สามสี่ จุด แล้วแต่ค่าพลังที่เรามีอยู่นะฮะ ต้องไปฝึกตามที่ต่างๆ วิ่งไปวิ่งมา มีรองเท้าให้ใส่นะฮะ รองเท้าบวกหนึ่ง ก็น่าจะเป็น speed ดูจากตรงอ่าตรงนี้ นี่คือค่าพลังต่างๆ speed ผมหนึ่งร้อยห้า มีพลังกระโดด มีพลังอาวุธ มีพลัง Energy Defense แล้วก็ Strength นะครับ เราใช้เหรียญในการอัปเกรดค่าต่างๆ พอจะจำได้อยู่ มีตัวคูณให้ ยิ่งปลดล็อกไปก็ยิ่งมีตัวคูณเพิ่มขึ้นนะครับ ใช้เหรียญในการปลดล็อก เราตีดาบ ได้พลังดาบหนึ่ง วิ่งไปตีไป ได้พลังวิ่งไหม เราฝึกกับอะไรได้บ้าง ตรงนี้คือที่ฝึก Spirit Spirit Tree ต้องมี Energy อย่างน้อยหนึ่งร้อยก่อนนี่ไง คือแต่ละที่เนี่ยมันจะมี limit ของมันว่าเราต้องมีพลังเท่าไหร่ถึงฝึกได้ อันนี้ฝึก Energy ก็น่าจะเป็นอันนี้ นั่งฌานนี่ถือดาบอ๋อเก็บดาบด้วย ฝึกฌานนะครับเป็นการทำให้จิตใจสงบ การที่เรามีจิตใจที่สงบนั้นทำให้เราฝึกความสามารถฝึกพลังต่างๆได้ดีขึ้นอ่าต่อยก็เป็น strength ใช่ไหม เป็น strength คือค่าพลังเนี่ยมันมีหลายๆอย่างรวมกันนะฮะกลายมาเป็นตรงนี้ อันนี้คือ strength แล้วก็อันนี้คือพลังป้องกันวิดพื้นเหมือนกันเลย basic เริ่มต้นคือหนึ่งร้อย strength หมดเลย มันจะมีผลให้เก็บด้วย ถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อน มีผลให้เก็บเก็บท่าต่างๆ อ่ะเรายังฝึกไกลไม่ได้ตอนนี้ฝึกตรงนี้ก่อน มีรับ quest นะฮะ แต่ละ rank ต่างๆ ก็จะรับเหรียญได้มากขึ้น ตอนนี้ rank rookie ทุกนาทีได้ห้าเหรียญ นี่ไง ทำไมต้องทำไมต้องสั่นขาด้วยครับ <laughs> อยากอยาก fight ใช่ไหม <laughs> ผมไม่ fight ด้วยหรอก ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้คือ ตรงนี้คือ village leader นะฮะ อ่ะกระดิกขากันทุกคน เหมือนพร้อมบวกกันทุกคน ยี่สิบ strength ยี่สิบ defense รับแน่นอนครับ โอเค ยี่สิบ strength ยี่สิบ defense โอเค เรียบร้อย defense แล้วก็ strength strength ต่อยตรงนี้ต่อยไป รับมาได้อะไร ได้เงินได้เงิน โอเค ต่อไปเป็น speed เป็น jump นะฮะ ครับผม อ่ะ ประมาณนี้วิธีการเล่นคือฝึกไปเรื่อยๆ เราแข็งแกร่งขึ้นก็ไปฝึกที่ต่างๆ ที่อยู่ข้างนอกนะฮะ อ่า แน่นอน <laughs> เมื่อ tutorial จบแล้ว เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์นั้นมีคูณเหรียญสองเท่า มีคูณสอง gem มี auto training มี วี ไอ พี auto train มาก่อนมา อันนี้ game pass คูณ หนึ่งจุดห้า strength โอ้คูณให้น้อยมาก ไม่คูณสองนะ คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ <laughs> คูณให้น้อยมาก วิทยาศาสตร์ แห่งอนิเมะ และพลังที่เราต้องฝึก อันนี้พลังป้องกัน คือครบทุกอย่างเลยใช่ไหมหกอัน คูณ หนึ่งจุดห้า อาวุธ อันละสามร้อย Robux นะฮะ แล้วก็อันนี้ cooldown ครึ่งหนึ่งลดลงครึ่งหนึ่งสี่ร้อย Robux แล้วก็อันนี้ no limit นี่คืออะไรอะ no limit หนึ่งพันห้าร้อย Robux อ่ะเอามา โอเคครับ no limit แล้วก็เป็นเงินนะฮะ เป็น gem อ่ามี boost ด้วยใช่มันมี boost boost แล้วก็เดี๋ยวได้ข้างบนก่อนแป๊บหนึ่งอ่าคูณสองเหรียญมา boost การ train training boost สองร้อยสิบ Robux หกชั่วโมง ประมาณนี้ boost ไป ทีนี้เราก็ฝึก อ่า ตอนนี้ได้สามฮะ ต่อยก็ได้สาม ถึงอันนี้หรือยัง พลังหมัดถึงหนึ่งร้อยหรือยัง จะได้ไปฝึก ตรงที่เขาให้ฝึกตรงนี้ หนึ่งร้อย strength ฝึกกระหุ่น นี่ไง มี damage ยังบวกสามอยู่ดีฮะ อ๋อ ต่อยได้สามหมัด เป็น combo แล้วก็หยุด cooldown นี่สิบสองแล้ว คูณห้าจากตรงนี้ฮะ ได้สิบสองต่อหนึ่งหมัด ตอนนี้ strength คือสองร้อยเก้าแล้วมีเหรียญอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช้เหรียญหนึ่งร้อยเหรียญ มันจะเพิ่มตัวคูณตรงนี้ให้ เป็นสองเห็นไหมฮะ ทีนี้เราต่อยทีหนึ่งได้ยี่สิบสามอ่า คือเรียกว่าเป็นการฝึก แล้วก็เป็นการคูณตัวเลขนะฮะ หลักๆคือการคูณตัวเลข คูณตัวเลขไป อ๋อ นี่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 ฝึกกระโดด ฝึกกระโดด ต้องอันนี้ออกก่อน เอาหมัดออกก่อนแล้วก็กระโดด นี่ไง เป็นการฝึกจัมป์ได้ทั้งจัมป์ได้ทั้งอันนี้นะฮะ การเดิน ท่านโฮคาเงะว่าไงต่อ หนึ่งร้อย energy ได้เลยครับ หนึ่งร้อย energy เราฝึก energy ตรงนี้คูณห้า เรายังไม่ได้ถึงหนึ่งร้อยแต่ไม่เป็นไร ฝึกไปก่อน ใต้ต้นไม้ เป็นการนั่งสมาธิ หนึ่งร้อยไป ส่ง quest ท่านโฮคาเงะหนึ่งร้อยแล้วครับ มีอะไรอีกไหมครับหนึ่งร้อยอาวุธ คือให้ครบทุกอย่างเลยฮะ เรียกว่าต้องฝึกให้ครบทุกอย่าง ฝึกดาบไม้ไป นี่คืออะไรเนี่ย นี่คือ อ๋อ นี่คือที่สุ่ม ผู้ช่วย หนึ่งพัน gem รอแป๊บ ส่ง quest นี้ก่อน หนึ่งพัน gem สุ่มได้กี่ตัวเนี่ย มาเรียบร้อยแล้วครับ มีอันไหนอีก ได้อะไรนะ ได้คาตานะเหรอ ต่อไป หนึ่งพัน strength โอ้โห อ๋อ นี่ไง ได้คาตานะ คูณห้าฮะ ได้ดาบคาตานะมา อือฮึหนึ่งพัน gem หนึ่งร้อย Robux ห้าพัน gem ห้าร้อย Robux เอามาห้าพันแค่นี้ก่อน ได้ Legendary ฮะ โอ้ Legendary อันไหน อันนี้ อู้สองเปอร์เซ็นต์ดวงดีแฮะ เพิ่ม strength ให้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มพลังดาบ หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ใส่มา เป็นผู้ช่วย อ๋อ อยู่ตรงนี้ นี่ไง เอ๊ะ บวกนิดเดียวเอง เป็นเปอร์เซ็นต์มันดูเยอะนะ แต่พอบวกจริงคือ บวกแค่สองกับบวกแค่ห้า <laughs> มีอาวุธไหม อยากได้อาวุธ มีไหม Sniper King <laughs> อุซบมาขายของ โอเค อ๋อ นี่ไง ตารางการเปิดได้ โอ้ ผมเปิดได้ Legendary แล้วก็มี เอ็ดดี้นะฮะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์เราต้องการอะไรนะ ต้องการ strength ใช่ไหม ฝึก strength ไป โอเค เรียบร้อย หนึ่งพัน strength ส่ง quest ส่ง quest ครับ ยืนกระดิกเท้า ต่อไป หนึ่งพัน defense อ่าที่ฝึก defense อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวนะเราดู map ได้ฮะ ที่ฝึก defense นะครับ defense อันเริ่มต้นคืออยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้คือคือตรงไหนเนี่ย อันนี้คือทางนี้อันนี้ไปซ้ายใช่ไหมอยู่ข้างหน้าตรงนี้เหรอ โอ้โห กว่าจะมาถึง หนึ่งร้อย defense โอเคครับอ่ะฝึกตรงนี้ ฝึกบนเรืออ๋อไม่ต้องฝึกก็ได้ไม่ต้องกดก็ได้ขึ้นมาเองเลย อ่าเราใช้เหรียญอัปเกรดหน่อยแล้วกัน หนึ่งร้อยเหรียญ คูณสองก็เป็นยี่สิบสาม อีกสองร้อยเหรียญก็เป็นคูณสี่ใช่ไหม อ่ะมันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเยอะเลยนะฮะ หลักๆคือเหรียญ ถ้ามีเหรียญเยอะก็ยิ่ง โอ พี นะฮะแบบนี้แต่เหรียญมันแพงมากเนี่ย สองพันห้าร้อย เพิ่งจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ มันแพงมาก โอเคต่อไป หนึ่งพัน Energy ครับผม Energy อยู่ตรงนี้ใกล้ๆ ไม่นานไม่นานฝึก Energy ไป ตรงนี้คูณอ่าบวกสิบสองนะฮะเราก็ต้องเอาเหรียญมาอัปเกรด มาอัปเกรดที่ Energy อัปเกรด Energy อ่ะสองร้อยเหมือนกัน คูณสี่ไป เหลืออาวุธเหลือ speed เหลือกระโดด เป็นหลักพัน ไปช้ามากต้องฟาร์มแบบนานมากๆนะฮะแบบอย่างนี้โอเคครับเรียบร้อย เข้าชาร์จเรียบร้อยต่อไป หนึ่งร้อยเออ หนึ่งพัน speed หนึ่งพัน jump ที่ฝึก jump อยู่ตรงไหน speed speed ก่อน speed ก่อน speed เมื่อกี้ที่วิ่งโอเค jump อยู่ข้างบนนี้ ปีนต้นไม้ไป โอเค <laughs> ที่ฝึก jump หนึ่งร้อย jump นี่ไงเทมโบลีนกระโดดไปฮะ บวกทีละเท่าไหร่ ทีละสามได้ยังไงเนี่ยยังไม่ถึงร้อยเลยเหรออัปเกรดการ jump อืมหนึ่งร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญ อ่ะต่อไปลู่วิ่ง ลู่วิ่งอยู่ไหนนะ สี่สิบห้าเหมือนกัน อ่าเหนื่อย <laughs> ต่อไปดาบดาบอยู่ไหนไม่รู้ สุดท้าย หนึ่งพัน ครับผม เอาดาบไม่มี ดาบไม่มีที่ฝึกฮะ โอเค ต้องฝึกเอง ดาบมาเพิ่มตรงนี้ก่อน เพิ่มอาวุธ คูณสี่เหมือนกัน โอเคครับครบแล้ว หมดแล้ว ยังไงต่อ อือฮึต่อไปเป็นการบินครับ หนึ่ง <laughs> หนึ่งหมื่น speed อ่าแล้วก็หนึ่งหมื่น jump โอ้โหเป็นการบินเปลี่ยนอันนี้ด้วยยังเนี่ย rank อยากเปลี่ยน rank แล้วเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อใช้เงินมาอัปเกรด rank ได้เลยหนึ่งร้อยเหรียญ ครับ เป็น rank นินจา ต่อไปเป็น rank pirate อ๋อต้องมี strength อันนี้ก่อนครบหนึ่งหมื่นก่อน อ่ามาเปลี่ยน rank ได้อ๋อโอเค เนี่ยฮะพอเปลี่ยน rank แล้วเหรียญที่ได้จะเพิ่มขึ้นต่อนาทีนะครับอันนี้หนึ่งนาทีได้สิบ บวกอีกสิบเป็น extra ด้วยให้พิเศษ ก็เป็นยี่สิบ ต่อหนึ่งนาที สุดท้ายพลังป้องกัน อยู่ไหนนะ อ่าแผนที่อยู่นี้พลังป้องกัน Defense อ๋อเรือเรือเรืออยู่นู้นอยู่นู้น Going Merry เป็นที่ฝึกพลังป้องกัน ไกลมาก <laughs> ทำไมต้องให้ไกลขนาดนี้ ไม่เข้าใจเลย จริงๆฝึกพลังบินก่อนดีกว่านะใช่ไหมจะได้บินมาได้ ขวามือนะฮะเป็น quest พลังบิน อันนี้คือฝึกอ่ะบวกสี่สิบห้า ถ้าเราอัปเกรดเราจะมีเงินพอเหลือไหม อัปเกรดสี่ร้อยเราใช้ในการอัพ rank ห้าร้อยใช่ไหมอ่ะอัพไป อ่ะขาดอีกสิบบาทตอนนี้คูณแปดนะฮะมันจะเร็วขึ้นเป็นเก้าสิบเรียบร้อยครบแล้วสามอย่างโอเคครับมาส่งแล้วครับเอ้ยไม่ใช่ผิดที่ เราต้องมาตรงนี้ เรามาเปลี่ยน rank rank ที่สอง นี่ Pirate นะฮะ ใช้ห้าร้อย ครับผม เหรียญหมดต่อไปเท่าไหร่อย่างละแสนครับใช้เงิน สองพันห้าร้อย ตอนนี้ rank นี้นะครับให้เหรียญนาทีละยี่สิบห้าเหรียญแล้วก็พิเศษอีกยี่สิบห้าเป็นห้าสิบ นาทีละห้าสิบเหรียญ อ๋อจำนวนเหรียญมันปรับตามนี้ด้วย สองพันห้าร้อย Robux ได้ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญตอนนี้ โอเค หนึ่งพัน Robux ได้ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ ตาม rank ที่เรามี อีกแปดร้อยโอเค เป็นคูณสิบหก มันก็จะเร็วขึ้นเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบฮะตอนนี้ หนึ่งการวิ่ง ครบแล้ว หนึ่งหมื่น ต่อไปไปกระโดด ด้านนู้น คือมันจะเป็น map ที่มันไม่มีทางลัดอะไรเท่าไหร่อ่ะ Pay to win ก็จริงแต่ว่าต้อง pay เยอะหน่อยนะฮะเพราะว่าซื้อเหรียญแพง มันเป็น map เอ เอฟ เค มันค่อนข้างจะอึดอัดนิดนึงกว่าจะไปแต่ละขั้นแต่ละขั้น ส่ง quest คราวนี้เราก็จะบินได้แล้ว ผมมาแล้วครับ อ๋อ กระโดดสามครั้งเราจะบินได้อย่างนี้ <laughs> โอเค นี่อ่าลอยได้แล้วอาจจะไม่เร็วเท่าไหร่ โอเคครับเราไปฝึกอันนี้หน่อย อ่า defense defense มันมีหนึ่งร้อยแล้วต่อไป หนึ่งหมื่น อยู่ไหน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น อยู่นู้นเกาะนู้นเลย เกาะตรงนู้น อือหือกว่าจะมาถึง ตรงนี้คูณสิบห้าฮะ ใช้ หนึ่งหมื่น defense โอ้ มันเป็น map ที่ใช้เวลาเล่นนานมากๆมากเลยมากๆเลย ฝึกตรงนี้ได้เท่าไหร่ ดูสิ สองร้อยเจ็ดสิบ เออมันก็เร็วอยู่นะ อ่ะหมื่นหนึ่งละทีนี้ก็บินกลับมันน่าจะมี warp นะ โอเคต่อไปเป็น weapon กับ strength นะฮะ ประมาณนี้ก่อน <laughs> เหนื่อยเหนื่อย <laughs> โอเคครับนี่คือ map Anime Simulator นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ